พื้นที่เวียงหนองหล่มเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสาธารณะ ที่ถูกกันไว้เพื่อให้เลี้ยงควายมาตั้งแต่ในอดีต กลุ่มผู้เลี้ยงควาย 77 ครอบครัว และควายอีก 2,000 กว่าตัว ที่หากินอยู่ในระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่ม
ความผูกพันนี่มันก็ฮักมันกะแต่ละตัวกว่ามันจะเกิดปียิงอ่ะ11 เดือนอ่ะ11 เดือนมันจะเกิดพอดีอ่ะ ก็มันเกิดมาความใจใหญ่มาเขาก็จะผูกพันกับมันอยู่ตลอดอ่ะ ไปกินนมไปกินนมไปอย่างนี้ ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้แล้วตัวนั้นเป็นแม่มันเหนา มันก็เลยตัวนั้นมากินแย่งกิน ไปขยอดไปหน่อย ก่อนควายมันแป้งราคาอย่างมันดีเขาก็โอเคอยู่ เขาก็เล่งซีบอย่างได้อะ
ถึงราคาจะบ่แพงแล้วเขาก็เลี้ยงเพราะเขาก็ฮักมัน
อืม
เออเพราะเขาผูกพันกับความ เปรียบเสมือนมันเป็นครอบครัวของเขาเอง
ควายนี่นะครับ
แม่น กันยังมันบ่มาหรือมันไปไหนเขาก็ กินบ่ได้ก็นอนบ่หลับยังว่าล่ะเด้อ
อืมเวลาหันมันตุ๊กนี่นะ
เออ
ครับ
เฮายังว่าล่ะเนาะยังคันมันไปแล้วมันกินมันบ่มางี้เฮาก็เป็นห่วงมันเอง เฮากลัวเจ้าเพิ่นเฮ็ดคนอื่นเพิ่นเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังมันอย่างเงี้ย
นี่จื้อแป้ว อีเหลาอีกอเงิน ที่เตียนผอมในอีตานพูดไม่อ้วน
เขารู้สึกดีใจอะที่มันอิ่มมันกินหญ้ากันนักนี่นะ
อืม
คนเล่งก็ภูมิใจด้วยอะ ถ้าเนี่ยเขาเมื่อคืนมาเขาก็คิดว่าวันนี้ ผูกนี้เขาจะเอาไปทางใดอะ ไปแต่ละวันละวันอะ
อืม ครับ
พูดตรงๆนะอ้ายนี่บ่เคยขาบ่เคยแหมแม้แต่หก
ต้น เก้าต้น
เกิดนี่บ่เคยเอามาเฮ็ดกินเองกันคนหมู่พวกเพิ่นเฮ็ด
น้อยไปปล่อย
ผู้ เพิ่นแย่ให้กินนี่
อืม
เพิ่นฮ้องกินก็กินน้ำเพิ่นเนาะอย่างคนบ่เลี้ยงนี่หันควายตุ้ยๆเนี่ยมันอ่านน่ะพูดโอ้ควายตัวนี้ตุ้ยแต่ว่า ก็มันลื่นได้ทั้งโตได้นะมันก็จะป้อมๆเขามันป้อมยัดเข้าปากก็ลื่นได้ก็
ก็นี่นะก็
อืม
อีดมันคือจะเหมาะมันก็จะว่างั้น
พื้นที่สาธารณะถูกรุกเข้ามา เพราะถูกจับจองเปลี่ยนเป็นที่นาของชาวบ้านที่ไม่ได้เลี้ยงควาย
นี่มันเป็นน้าของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงมันเขาขายมันซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็คือเป็นนี่เป็นตัวน้าเขาละ
อืม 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 อืม
คือซุ้มนี่มันจะ
ก็เปรียบเสมือนกันนั่นแหละในครอบครัวนี่เฮาก็อาศัยว่ามันนี่เฮาอยู่ถึงอยู่ได้เพราะเฮาบ่
มันบ่ได้เยี่ยไรเยี่ยน้ากัน
อืม
มี เฮาจะไปมีนาเฮามีนาเป็นที่200 200ไร่50-60ไร่คือเขาเฮามันบ่มี
อืม
ที่แรกนี่ใส่เบ็ดใส่ก้างนี่นะควายไปลัดไปลุยนะใส่แหน่งก็จังเด้อควายไปหายนะจะเดือด เอาควายมาอย่างตั้งนี่วะไอ้นี่ควายมันไปเสือมันอุกอะไปมันได้แล้วเอาละก็นี่
อืม
ถ้าไหนอุกอะเอาควายมันเลยเอาควายมันเลย
อืมกลายเป็นย่านเนาะ
<laughs> เสาะป่ากลายเป็นเสาะป่าได้มีลู่ทางหากิน
อืม อืม
เพิ่นก็ยังว่าตรงไหนอุกกันควายมีที่ไหนที่ไหนมีควายตรงนั้นเป่งที่นั่น เขาก็ว่าก็บ่มีหยังกิน ก็บ่มีหยังกินก็ขายได้กะ อ่ะนะพอเขาเกิดเขา
อืม
แล้วที่ไปแปลกไอ้ที่ควายบูแตกล่ะมันแปลกเป็นน้าล่ะเป็นอย่างเมื่อก่อนต้องคือบ่มาบูเอง
อืม
อ่านใจเขาดิเขายังไปบุกรุกที่ของเพิ่นเลย ทั้งที่ที่ของมันเลี้ยงควายมาก่อนเขา ทั้งที่ควายที่นั่นคือที่ควายของกินพอมันกินอิ่มกินเป่งแล้วเขาไปบุกรุกไปดันเอาเป็นที่ของเขาแปลงปลูกเขาปลูกอย่าง
อืม
นี่แล้วผลสุดท้ายควายได้เปรียบคือคนได้เปรียบ ตามหลักนี่คนได้เสียเปรียบควาย
ควายสิเปรียบคน
ควายบ่เสียเปรียบ
อืม
ปี พ.ศ. 2565 ได้มีโครงการพัฒนาเวียงหนองหล่ม ให้เป็นพื้นที่แก้มลิง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในตัวอำเภอแม่จัน โครงการถูกอนุมัติผ่านไปโดยการประชามติจากชุมชนที่อยู่ใกล้เวียงหนองหล่ม โดยที่กลุ่มผู้เลี้ยงควายไม่ได้มีส่วนร่วมในการลงประชามติ เมื่อเกิดการขุดลอกขึ้น ส่งผลให้ไม่มีพื้นที่หญ้าเพียงพอสำหรับควาย
พอบางทีบางมื้อลูกเขาหันสภาพบางทีมันจากมันเคยมีกินมันกินมันอิ่มมันเต็ม มันเข้าบ้านเข้าช่องมา เว้ยอย่างงี้เนาะเดี๋ยวนี้เขาปล่อยไปเนี่ยบางทีกลับมาโตอิ่มก็อิ่มโตบ่อิ่มก็บ่อิ่ม มันที่กินมันแคบไปวันนี้หญ้าพื้นที่หญ้ามันก็ มันเหลือหน่อยเอาพูดง่ายๆเอาเนาะที่กินมันอะ หญ้ามันบ่เต็มที่ของมันอะ แม้แต่หมู่เพิ่นที่เพิ่นหาปูหาปลาหาหยังทุกวันนี่เพิ่นก็ยังเพิ่นมากันมาแอวพอแล้วเพิ่นมาบน พื้นที่ธรรมชาติเนี่ยมันเริ่มหายไปแม้แต่ที่นกให้ไว้ให้นกอยู่มันก็ยังบ่มี เนาะนกที่มันเคยบินตัวใหญ่ๆอย่างที่เขาเคยหัน มันก็กลายเป็นบ่หันมันอพยพหนีไปแล้ว
อืม
แต่งูเหลือมยังมีเหลืออยู่
อืม ควายเริ่มอ่อนแรงและป่วยมากขึ้น เพราะขาดอาหาร
ยามมันเจ็บมันเป็นเขาก็ซื้อยุกซื้อยามาให้รักษามันเกิดมันรักษามันบ่หายนะ
มัน อืม
ทรมานเห็นมันเจ็บจนอันนี้นะโอ้โหลูกกูลูกบ่ได้ย่างบ่ได้เอาแล้วน้ำตาไหลแล้ว
อืม
ไปบ่ได้แล้วเริ่มผอมลงอีกวันนี้
อืมน้ำตาเฮา
จากที่มันบ่เจ็บบ่เป็นอย่างงี้มันก็ได้ราคาดีอยู่เพราะมันเจ็บมันเป็นขอร้องแม้แต่เงินหมื่นยังบ่ได้เลยเขาเจ็บขนาดกันเขาบ่ขายเขาจะไปเฮ็ดเองเขาก็เงียบบ่ได้อ่ะ
เตี้ยก็กินตานอย่างนี้ก็ ขอเพิ่นช่วยอ่ะ แต่นะกรรมว่า
อืม อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นะมีจริง บางทีเขากินเขาตานเนี่ยว่าโอ้จะรอดจะหนอเอ้ยปีนี้ขอย่ามาม่อเอ้ยนะโป๊ดโธ่
อืม
ย่าก็งามแต่โอ้มันเป็นจริงเอ้ยเตี้ยก็เป็นเรื่องสมมุติเอ้ยคิดคนเดียว
อืม
<laughs>
อืม
เดี๋ยวนี้เขาใครคือตอนเนี้ยใครคือตั้งราชการคือมันมาช่วยเหลือมันเดียวนะมันกระทบมันหนักขนาดนั้นเดียว
เพิ่นใจเพิ่นช่วยเหลือจังใด
ช่วยเหลือเรื่อง หญ้าเรื่องฟางเรื่องที่อันนี้ก็
มันพันหญ้านี่ก็มันปัญหาคือตรงนี้เพิ่นจะช่วยเหลือไอ้นี่ตอนที่เพิ่นมาขุดเนี่ยเพิ่นบ่ช่วยเหลือจังได๋พูนเผาหญ้าช่วยหญ้าน้ำประวิตรพุ่นไป พันป้อมๆนั่น มาหยัง พูดแล้วเครียดนะ บ่กระทบว่าซั่นน่ะผลสุดท้ายว่าโธ่
เพื่อความอยู่รอดของผู้เลี้ยงควายต้องขายควายออกไป เพราะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในการเลี้ยงดู พ่อค้าควายในพื้นที่เมื่อรู้ถึงสถานการณ์ ก็กดราคาและไม่ยอมให้กลุ่มผู้ซื้อขายควายจากต่างถิ่นเข้ามาซื้อขายควายในพื้นที่ เพื่อให้ตนเองมีกำไรสูงสุดในการซื้อขายควาย
แท้ก็จะเป็นขายนะ ขายถูกขายนั่นก็จะเป็นย่างกันนะ
บ่เพิ่นก็ขายออกไปเรื่อยนะครับคันบ่ขายก็ จะเอาเงินไหนซื้อกินช่วงนี้มันได้หยังขี่มันก็บ่ได้ตาก มันจะเอาเงินรายได้มาจากไหน
บางครั้งก็เตี่ยควายอย่าขึ้นรถนี่นะเอาสตาร์ทรถเครื่องเปิดปะไปอยู่บ้านบ่ ก็เตี่ยนึกว่าไปละปีกมายังมาสวนทางกันอยู่โอ้ยมึงไปอยู่กับเจ้าใหม่นะใหม่เน้ออีเนาะ น่าดูมันไงไปเตอะอีน้องไปอยู่กับเจ้าใหม่นะใหม่เด้ออี
อย่างเขาขายตัวนี้ไปเขาคิดแล้วคิดอีกเขาก็สู้เขาก็จะบ่นอยู่นั่นน่ะกูบ่น่าขายไปเด้อว่าล่ะ
ลูกมันกินนมอ่ะ กินลูก
คันเขาบ่ขายเหียเขาก็บ่มีเงินซื้อกิน
ยอมครับลูกมันกินนมน่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่ามันก็จำเป็นเขาก็ต้องเอามันยำมันนั่นกะเพราะเขาบ่มีรายได้มาจากไหน
อืม อืม
หอมมึงเนี่ยหอม
มันก็แม่นบ่
หอมมึงอยู่
ก็พูดถึงว่านะคันเฮาควายที่เฮาอันนี้แท้ๆนี่
อยู่ได้ ฮะ หน้าของมึงอ่ะ
บางทีนะความรู้สึกนี่เฮาให้อยู่ข้างในนี่บ่มีไผรู้นะ
เขาหอมตัวนั้นอยู่เนาะ หอมได้เลย
อืม
ไว้
พูดเรื่องขายควายนะ
ในฝันล่ะ
อืม
หยอง
เขาบ่เข้าใจอย่างของ
แงงเรียน
เขาบ่เข้าใจ
เกิน
เขาคิดเฮาได้เงินนี่เฮายิ้มบ่แม่น
หาหลัก วันนั้น นั่นติดมันนี่สองสามตัว
ความรู้สึก
ก็แล้วถามว่าในเมืองแม่จันนี่น้ำมันหายท่วมก็
มันก็ไปหายมันก็มาอย่างเก่านั่นก็เหมือนเดียวกันเนาะ
อืมในเมืองแม่จันก็ยังท่วมอยู่
มันมา ท่วมอยู่